สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องไปเถอะผมนะครับนะมือนี้พามาเบิงนะฮะ น้องหมูน้อยนะครับนะเป็นบรามันนะฮะ เป็นบรามันตัวนี้แม่เป็นลูกผสมบราซิลนะครับนะเบิ้งครับเบิ้งเนื้อหนังนะอายุกับตอนนี้แปดเดือนกว่าๆนะครับ แปดเดือนกว่าๆปอ โถนะเบิ้งกล้ามเนื้อครับนะ เบิ้งกล้ามเนื้อ ตัวนี้เป็นเป็นพี่สาวนะครับนี่อันนี้สโลชานะครับผมลงคลิปไปหลายรอบแล้ว นะครับนะสโลชานะฮะเบิ้งเม็ดสีครับนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับนะเป็นงัวสาวว่าในผสมนะครับนะแจ็คพอตร้อยล้าน นะครับโอ้เบิ้งกล้ามเนื้อพี่น้องครับนะ นะ ตัวนี้เป็นตัวพีนะเกิดจากแม่แล้วกันนะครับนี่แม่เป็นเป็นลูกผสมบราซิลนะครับ เบิ้งต้นนองครับนะ เบิ้งหนังครับนะนี่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับตัวนี้นะครับ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เม็ดจำสีเม็ดสีเม็ดสีดี นะหัวหลุนเลยนะครับนะ เบื้องแนวสันหลังนะครับ อันนี้งัวอยู่หนองสาลายนะครับนะของพี่ต้อยไพศาลนะครับนะ โอ้ยซอนตัวนี้พี่น้องครับนะ เบิ้งครับ อ๋อเถอะซื้อหมูน้อยนะครับนี่ น้องหมูน้อยนะครับ อ๋อตัวพี่น้องครับนะ อ่ะหมูน้อยมา เบิ้งขาครับนะฮะเบิ้งกีบขาครับ หมูน้อยมาเร็ว หมูน้อย อ๋อโถ อ่ะหมูน้อย โอ้งามไม่หลีครับนะเบิ้งเนื้อหนังครับกีบขานี่นะครับกีบขาสวยกระทู้ขาดีเลยนะครับนะ หมูน้อยมา อืมเบิ้งครับ สุดยอดดีๆตัวนี้ สวยงามมากเลยครับ หมูน้อย ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับนี่ สวยงามมากเลยของพี่ต้อยไพศาลนะ เบิ้งครับเบิ้งผมมัก กีบแข้งกีบขานะครับเนี่ยกระทู้ขาดีนะครับ สวยงามมากเลย เบิ้งเนื้อหนัง เบิ้งหลัง หลังนี่เป็นแผ่นเลยนะครับ สมซื้อหมูน้อยอีหลีนะครับ เบิ้งครับนะสมซื้อหมูน้อยอีหลีครับเนี่ย ของพี่ต้อยไพศาลเนี่ย บอ ตัว เนื้อหนังไหม สุดยอดเลยครับ หมูน้อยนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหก ห้านะครับ พี่ต้อยพี่ต้อย เบิ้งครับ โอ้โหนะเนื้อหนังดีขนาดครับอันนี้ตัวตัวใหญ่นะครับนี่เกิดจากแม่ด้วยกัน พี่ต้อยพี่ต้อย
ครับผม
มามามา ขอ ปอโถ พี่ต้อยมันกี่เดือนแล้วนี่
อ่าตอนนี้ วัวได้ประมาณแปดเก้าเดือนแปดเดือนกว่ากับเก้า
แปด แปดเก้าเดือนแปดเก้าเดือน
ครับผม
ปอโถหลังไหม
ครับผม
หมูน้อยอีหลีตัวนี้ ข้อขาดีขนาดเลยครับกีบแพงกีบขาดีขนาดเลย
ที่ตื่นครับหมูน้อยยอโลก
เหรอ ปอด พี่ต้อยเป็นลูกใครนะตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับผม
ปอดตัว บ่แง้มราคาป่ะครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้ มีคนเขาเสนอที่แปดหมื่นห้าครับ
เท่าไหร่ฮะตอนนี้
ตอนนี้เขาให้ราคาที่แปดหมื่นห้าผมไม่ขาย
เหรอครับ
เพราะว่าแม่เขาแก่แล้วอยู่ผมมา สิบหกปีแล้วครับแม่เขา
เหรอโอ้คำคูณขนาดครับ
นี่เป็นลูกตัวสุดท้ายเป็นน้องติดทอฝันเลยครับไอ้ไอ้สโลชาเป็นน้องติดสโลชาเลย
ตัวเนี้ย เหรอ
ตัวนู้นตัวพี่ตัวนี้ตัวน้องห่างกัน
อ๋อ
สิบสี่เดือนครับ
เหรอครับ สิบสี่เดือน
ครับผม
พี่ต้อยถ้ามีใครสนใจอยากเยี่ยมชมตัวจริงมีเบอร์ติดต่อไหมตัวเนี้ย
นี่ครับ
วางมาเลย
เบอร์ โทรมาติดต่อที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด
ครับ
เจ็ด สี่ สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ แปด หก สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ครับคุณหมอ
โอเคครับผมเบิ้งครับพี่น้องครับนะนี่ครับนะพันธุกรรมนะของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับนะอยู่ อยู่ที่ไหนนะพี่พี่ได้
เอ่ออยู่ที่ตำบลหนองสลายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
โอเคพี่น้องครับพาเบิ้งนะครับนะฮะบรามันนะครับนะฮะตอนนี้นะฮะ น้องหมูน้อย
มีคนสนใจเยอะครับตัวนี้
สุดยอดจริงๆ เหรอ
ครับ เป็นลูกผสมที่
เลย
เกือบเกือบขายลูกร้อย
อืมใช่ใช่ใช่ โอเคพี่น้องครับนะฮะวันนี้พามาเบิ้งนะบรามันนะครับนะบรามันนะครับ สุดยอดครับผมสวัสดีครับ